ป๊าคิดว่าการที่เราพูดเรื่องการตายอะมันทำให้เราตายเร็วขึ้นปะ
ไม่เป็นไร ไม่ตายหรอกยืน
จะอยู่ดูแลบรรเทาใจให้กัน ในทุกๆวันฉันขอสัญญา จะกุมมือกันคอยประคับประคอง จนวันที่เราต้องเอ่ยคำลา มาเตรียมตัวให้พร้อม กับการเดินทาง เธอไม่ต้องหวั่นไหว เพราะเราจะมีกันและกัน มาทำใจให้เบา แล้วเราจะเบาใจ ลองลอยไปตามเสียงเพลง แค่ทำใจให้เบา แล้วใจจะเบาเอง ให้สุขสบายอยู่ดี
บิ๊วบิ๊วป๊าอยากเปลี่ยนรูป
เปลี่ยนทำไมอ่ะ
เนี่ย อ้าว
รูปนี้ก็ดีอยู่แล้วนี่ป๊า
เนี่ยเปลี่ยนรูปนี้เอาตัวเขียวว่าคนมาเห็นมันแปลกๆมันจะได้หัวเราะกึกกักกึกกักป๊าอยากจะให้คนมาในงานป๊ามีรอยยิ้มอ่า
ได้ถ้างั้นเดี๋ยวเราใช้รูปนี้นะ
อ่า